ครับ เป็นงูเหลือมน่าจะประมาณสัก3 เมตรกว่าๆนะครับหัวสวยนะครับ สมบูรณ์ใช่นะฮะเขาขึ้นมาลักษณะที่อยู่บนชายคาหรือบนขื่ออย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็น พฤติกรรมโดยทั่วไปของเขาเลยเขาชอบมา นอนเหมือน standby นะครับดูเหยื่อทั้งรอเหยื่อทั้งด้านบนและด้านล่างได้อย่างสบาย นะครับเดี๋ยวผม จะ น่าจะเดี๋ยว ดำเนินการจับละ โหสบายงั้นไม่ต้อง มาครับลุยกันดีกว่า
จะวิ่ง run
ครับใจเย็นนิดนึง เดี๋ยวนะครับ ผมได้แล้วครับครับงูก็พยายามจะขืนครับแต่เราต้องถอนครับ เขาจะขยับครับ เลยหัวปุ๊บเราถอนครับเราถอนตามจังหวะครับ นี่ครับเราถอนไม่งั้นเราจะไม่ขืนครับ เรารับตัวรอดครับเห็นไหมเขาขอยเป็นจังหวะปุ๊บเราปลดตามเขาแล้วครับ เห็นไหมครับ จับงูใหญ่ต้องมีเทคนิคครับ เราจะไม่ใช้แรงอย่างเดียวเพราะแรงเราสู้แรงเขาไม่ไหวครับอย่างเงี้ยเขาจะล็อกแล้วดึงครับ เราก็ต้องพยายามปลด ไล่จากหางทางนู้นครับให้เขาหาหลักให้ได้ที่ตัวครับ ถ้าวิ่งหาตัวเรามันง่ายครับ นี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่เห็น <laughs> ตอนนี้ผมติดนิดนึง เดี๋ยวผมไล่หางกันโอเคหางก็หลุดหนึ่งนะครับเหลือส่วนเดียวครับงูเหลือมมันเป็นงูที่กล้ามเนื้อแข็งแรง ฉะนั้นเวลาที่จะ จับมัน ให้ปัญหาน้อยที่สุดเราต้องดูครับดูลักษณะของการที่เขาอยู่อย่างเงี้ยรอดลักษณะที่เขาอยู่เนี่ย เขาจะล็อกเป็นหลักแล้ว ต้องใจเย็นครับค่อยๆ เนี่ย นิดเดียวครับเนี่ย นิดเดียว นี่ครับขนาดนิดเดียวนะครับเรายังไม่นั่นเลยครับพยายามให้เขา หาหลักที่ตัวเราให้ได้แล้วก็เข้าข่ายครับ ถ้าเขาไม่คายเรื่องใหญ่ เขาล็อกครับ เรามาดูทางนี้ครับนี่เขาติดล็อกนี้ต้องแก้ครับปลดเพราะการดึงไม่ช่วยครับ การดึงไม่ช่วย
ใช้แรงเราก็สู้ไม่
ใช่ใช่ต้องใช้สมองครับ จับงูใช้สมองอย่างเดียว แรงไม่ใช่จุดที่จะไปตอบครับ เขาพยายามครับ คนนี้เขาหลุดได้ละ เดี๋ยวเป็นเราครับ เดี๋ยวเขาก็ต้องลง
ออกห่างเขาพยายามพัน
ใช่ครับเขาพยายามพัน จุดที่ล็อก จูนจะให้มันหลุดจากจุดนี้ให้ได้ <laughs> เดี๋ยวกลัวไอ้นี่ร่วงครับไอ้นี่มันหลุดไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับหลุดช่องมันเลยครับ
<laughs> มันอยู่พอดีกับปลายหางมันพอดีกับไอ้นี่พอดีเลยครับ
ใช่ครับมันล็อกสอง
อ้าวท่อนสุดท้าย
ปลายหัวไว้แทนไป
มาท่อนสุดท้ายครับ
แล้วก็ล็อก
ใช่
มันจะจับหัว
ให้เขาหาหลักด้วยตัวเองเดี๋ยว เนี่ยติดอยู่ท่อนเดียวครับ ออกมาลูกออกมา ออกมา
อ๋อมันติดกับงามนั่นด้วยป่ะครับมัน
ไม่ต้องให้มันคลายเองครับถ้ามันคลายเองโอเค ให้ต้องหาหลักให้มันกัน ให้หาหลักให้มันกันให้มันพันแขน เนี่ยหลุดแล้วครับ หลุดแล้วเราได้แล้วครับ เราได้แล้วครับ โอเคครับเรียบร้อยนี่ งดงาม สวยครับ งูสภาพสมบูรณ์มาก นี่
หันหน้าไปนิดนึงครับ
นี่มาเลยครับ เป็นเหลือมประมาณสัก3 เมตรต้นๆได้ ครับช่วงนี้หลังจากที่มันหนาวฮะหมดหนาว พอหมดหนาวปุ๊บเริ่มออกหากิน ช่วงหนาวงูเขาจะเหมือนจำศีลนะครับอากาศเย็นก็ไม่ออกบางทีเหยื่อเขาไม่ออกเขาก็ไม่ออกครับ พอหลังจากที่ หมดหนาวปุ๊บเขาออกทันทีเลยครับ กลางวันกลางคืนบางคนบอกว่ากลางคืนส่วนมากออกหากินใช่ครับแต่บางทีกลางวันถ้าเขาหิวมากเขาก็เอา นะครับออกมาดูหาแมวหานกในหัวเหลืองสมบูรณ์ สมบูรณ์นะครับ
อายุมันประมาณเท่าไหร่นะ
อายุดูยากครับเพราะว่า ส่วนมากงูเหลือมเราไม่รู้ว่ามันเกิดตั้งแต่ที่แรกเท่าไหร่ แล้วเราไม่ได้ติดตามแต่งูพวกเนี้ยที่เขาเลี้ยงเป็นงูเลี้ยงเนี่ยก็20 บวก นะครับเราไม่รู้จุดหมายปลายทางสุดท้ายมันเท่าไหร่ด้วยครับ
ธรรมชาติ
ขั้นตอนการใส่กระสอบครับ
อาปาใส่กระสอบนี่
<laughs> ขั้นตอนการใส่กระสอบครับ
นี่แหละครับชูยาวๆครับลูกครับ
ไปอยู่ที่อุดม
ต้มใส่ครับ
ได้ครับ
สมบูรณ์นะ
นะ
อยู่ที่ที่กลัวจะมาอยู่เลยนะ
ไม่ได้ทำอะไรนะ
ไปเลยไปเลย
นอน
สัพเพสัตตาครับสัตว์ทั้งหลาย
สัพเพสัตตาเราไม่ได้ทำอะไร
คือตาอะไรไม่ตา
เจ้าหรอกนะแต่เจ้าก็ไปอยู่ที่อื่นที่
เราจะนั่งกัน
ไม่ได้ความกลัว
ก็มีอาหารให้กินไป
จริงๆก็อยากให้อยู่เนี่ย
ไปอยู่ในป่าก็มีอาหารมีน้
ฮะ
จริงๆก็อยากให้อยู่ไม่ทำอะไร
ำมีน้ำมีอะไรให้กิน
แต่อยู่แล้วมันน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัว
นั่นไอ้พรมันจับไป ปล่อยที่ไหนก็ไม่รู้เพราะนั้นตัวมันไม่ใหญ่
หน่อไม่ใหญ่ใช่ไหมครับ
งูเหลือม
มันเกาะ
พวกนั้นกินหนู
เล็กกว่านี้ครับ
ทำไมมันเกาะอยู่กับผนังได้เฉยเลย
ไม่เคยเห็น
พวกนี้กำลังมันค่อนข้างแข็งแรงครับ
ตอนนี้ใหญ่ใหญ่มากพอสมควร ตัวเหลือ
กล้ามเนื้อแข็งแรงมากครับ
ตัวใหญ่
กำลังเยอะ
นี่พอมันเกาะอยู่ตรงนี้นะ
จบข่าวครับเรียบร้อย
ก็ทำตัวยืดยาวเราก็ไปหาเอ๊ะมันทำตัวยาวเกาะผนังเลย
เหลือมกับหลามต่างกันยังไง
หรือว่าหลามต่างเมื่อกี้อย่างที่ให้ดูหัวอ้าวเสียดาย เดี๋ยวนะผม
ดูลายไม่รู้ใช่ไหมครับ
นะ อย่าแป๊บนึงครับ
อะไรทำแบบนั้นนะ ไม่เป็นไรหรอกครับพอแล้ว
ให้ดูนิดนึงจะได้เป็นการให้ความรู้ด้วย
ให้ความรู้ด้วย
นี่ครับ หัวครับดูที่หัวครับถ้าเป็นงูเหลือมครับจะเป็นอย่างนี้
ต้นเหลืองอ๋อ
ลักษณะหัวก็คือจะมีเส้นเส้นเดียวเส้นเล็กๆนะครับ
อ๋อเส้นเล็ก
นี่ครับปลายปากถึงรากกะโหลกเส้นเล็กๆนะครับเป็นงูเหลือมแต่ถ้าเป็นงูหลามเนี่ยจะเป็นรูปธนู
ครับ ลูกธนูเลย
รูปศรรูปธนูครับ
จะลักษณะนั้น
ใช่ครับ
แต่มัน
ลูกธนูหัว
ไม่มีพิษทั้งสอง
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
แต่มันจะกินอย่างนี้ขนาดตัวคนเรานี่มันกินเข้าไปได้เลยใช่ไหม
อาปากทำไม จริงๆแล้วถามว่ามนุษย์จะกินได้แต่ส่วนใหญ่มันกลัวคนครับ
เนี่ย
กลัวเขาไม่ยุ่งกับคนครับส่วนมากมาหาคือ
ไม่ ตัวขนาดเรานี่มันกินเข้าไปได้ใช่ไหม
เอาเหรอ
โอ้ถ้าเป็นงูอย่างนั้นต้องระดับโห
อนาคอนด้า
6-7 เมตรขึ้นยากครับยากดูแล้ว
ลูกศรมันชี้ไปทางไหนครับ
ส่วนสอนที่ไปหน้าครับเวลาถ้าเป็นงูหลามเนี่ยจะเป็นสอน ชี้ไปหน้าไอ้นี่เป็นเส้นเดียวเส้นเล็กๆไงงูเหลือม ลายแล้วก็จะเป็นระเบียบเห็นไหมฮะเขาจะเรียงเป็นระเบียบเป็นช่อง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 เป็นระเบียบแต่หลามจะสเปะสปะ
อ๋อ
ลวดลายสเปะสปะครับแล้วไม่ค่อยมีครับน้อย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีไปเข้าบ้านลูก
เหลือง
ไป
ตัวเล็กนะ
เข้าบ้านไป
บายบาย
ฝนตกฝนตกนะ
ใช่เหรอมีอึมันเหรอ
ไหนครับถ้าเส้นสีขาวที่ออกตรงนู้นน่าจะใช่มีมั้งมีฉี่ธรรมชาติงูลูกเวลาเราจับแล้วตกใจเขาจะฉี่จะอึ
อ๋อ
จับเก่ง
เล่นอยู่ประเภทนี้มานานแล้วนะหนูเนาะ
คนธรรมดา คนธรรมดาจับไม่ได้หรอก
จะดูมันแห้งแล้วนะ
วันนั้นตัวมันเล็กนิดเดียวที่ไอ้พลอย ตอนนั้นตกใจฮะเอ๊ะหายไปไหนมันยาวอยู่ตามนี้
เดี๋ยวไปลงคลิปให้เขาดูครับ
เดี๋ยวส่งให้ครับ
ดีครับดี
<laughs> ได้ครับ
ดีดี
เมื่อเช้าทหารเขามาตัดต้นไม้เสีย